สวัสดีค่ะ มาพบกับสไตล์แล้วนะคะ วันนี้สไตล์จะเอาแผงสีนี้มาให้ดูนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าสีที่เรามีวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีค่อนข้างที่จะเป็นสี natural นะคะ สีธรรมชาติ หรือว่าค่อนข้างไปทาง มีทั้งแบบอันนี้นะคะ แถบนี้ก็จะเป็น warm นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ natural นะคะ ก็คือเหมือน cool แต่มันก็จะมีความ warm อยู่ด้วยตรงนี้นะคะ สีค่อนข้างที่จะเนี่ยอย่างสีเบอร์เจ็ดนะคะ เบอร์เจ็ด เบอร์แปด อันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีที่ เป็นธรรมชาติแต่มีความ warm อยู่นิดๆนะคะ เป็นโทนอุ่นอยู่นิดๆ โอเค เดี๋ยวสตาร์จะให้ดูนะคะ แต่ละสี อย่างเมื่อกี้สตาร์พูดว่าสีระดับเก้าใช่ไหมคะ สีระดับเก้าก็คือสีที่อยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะมองไม่เห็น โอเค มาดูแผงแรกกันก่อนนะคะ สีนี้ก็คือสีระดับเก้านะคะ ถ้าทุกคนเห็นนะคะ ก็จะอันนี้ก็คือสีเบอร์เก้านะคะ ทีนี้เรามาดูแผงต่อไปนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เรียกว่า อันนี้ก็เบอร์เก้า เบอร์เก้าตรงนี้ ซึ่งมีความ warm มีความ gold มีความทองอยู่นะคะ ทีเนี้ยเวลาเรากัดเราก็จะเห็นเวลาเรากัดสีผมเนาะ อย่างเช่นสีอัน อันที่สองก็อันนี้เนาะ เห็นไหม สองสีเดี๋ยวให้ดูสีนี้กับสีนี้ ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นสีระดับเดียวกัน แต่มันเป็นคนละโทนสี ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะ ก็จะ นี่มีสอง ทำไมสตาร์ไม่เหมือนข้างนี้ โอเค มาแล้ว นี่คือสีที่เป็นสีระดับเดียวกัน แต่มีความ natural กับความ warm อยู่นะคะ ให้เลือกให้ดูสองสีนี้นะคะ หลายคนทำเบอร์สีเบอร์เก้าออกมานะคะ แต่ว่าได้คนละโทน เพราะว่าพื้นผมไม่เท่ากันนะคะ นี่ก็คือเบอร์เก้านะคะ นี่ก็คือเบอร์เก้านะคะ เห็นไหมคะว่าเบอร์เดียวกันแต่คนละโทนสีนะคะ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนคนละสี เหมือนคนละคนละเบอร์นะคะ แต่จริงๆสีระดับเดียวกันนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วแต่มีมากกว่านี้นะคะ ก็คืออันนี้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เก้าหนึ่งสาม อันนี้ก็คือเบอร์เก้านะคะ เห็นด้านหน้าทุกคนจะเห็นตัวเลขว่าเป็น เก้าหนึ่งสาม นะคะ อันนี้มีทั้งความอาร์ชแล้วก็ความทองอยู่ด้วยนะคะ มีความสว่างบลอนด์นะคะ โอเค นี่แต่จะเอามาให้ดูว่าแต่ละสีก็มีความแตกต่างกันนะคะ สีนี้เหมาะสำหรับผิวสองสีไหมจริงๆแล้วอันนี้มาเป็นโทนสีได้นะคะ เวลาเราทำมันจะไม่ได้สว่างขนาดนี้นะคะ แต่มันก็จะไปฆ่าเม็ดสีส้ม แล้วก็มันจะมีประกายทองด้วยนะคะ แล้วก็ให้ดูอีกสีหนึ่ง อันนี้เป็นสี cool tone นะคะ สีนี้ที่ให้ดูเป็นสีระดับบลอนด์สว่างหมดเลยนะคะ อันนี้บลอนด์สว่างประกายเทานะคะ เบอร์เก้าหนึ่งนะคะ นี่คือบลอนด์สว่างประกายเทาอยากให้ดูนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มีผมเข้มมากแล้วก็ฟอกสีผมเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากได้ประกายเทานะคะ ก็ให้ใช้เบอร์นี้ได้นะคะ เบอร์ เก้าจุดหนึ่ง นะคะ หรือว่าสีของเบอร์ลิน่าหรือว่าสียี่ห้ออื่นก็จะมีเขียนว่าบลอนด์หม่นเทาอะไรแบบนี้นะคะ สีแบบเดียวกันนะคะ แต่ละยี่ห้อก็แตกต่างกันไป แล้วแต่เม็ดสีว่าสีของเขาเม็ดสีแน่นมากพอหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดคุณมีผมที่สีส้มมากๆนะคะ สไตล์อยากจะแนะนำให้เลือกสี เก้าหนึ่ง หรือว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง ได้นะคะ นี่คือสี cool tone นะคะ ก็คือมีเลขหนึ่งหรือว่าเลขเจ็ดอยู่ด้านหลัง แต่อันนี้เป็นเลขหนึ่งก็คือสี ash หรือว่าสีเทานั่นเองนะคะ นี่คือสีระดับเก้านะคะ แล้วก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่เป็นคนละโทนสี เดี๋ยวสตาร์จะเอาให้ดู นี่เราจะเก็บพวกนี้เราก็ให้ดูว่าเห็นไหมคะ อันด้านหลังคือมีความคูลมากกว่านะคะ ส่วนด้านนี้ยังมีเหลือบทองอยู่นิดๆนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆเห็น ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค สีนี้ก็คือถ้าใครอยากได้โทนเทาๆนะคะ หม่นๆ ก็จะต้องผสมสีนี้ลงไปนะคะ โอเค แล้วก็มีอย่างอื่น แต่อันนี้เป็นสี เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องสีนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้คือสีปิดผมขาวนะคะ เดี๋ยวมาบอกว่าทำไมถึงปิดผมขาวได้ดีทีเดียวนะคะ ถ้าเลือกใช้เฉดสีแบบนี้ เดี๋ยวเราสกิปข้ามไปก่อนนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นสีที่เป็นเบอร์เก้าเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เก้าศูนย์สองนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็น ทีนี้เรามาดูความต่างนะคะ ระหว่าง เก้าศูนย์สอง กับ เก้าหนึ่ง นะคะ เก้าศูนย์สอง ก็จะเป็น natural เป็น pearl นะคะ เป็นออก warm กว่า ส่วนอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เก้านะคะ เราจะเอาเฉพาะเฉดเบอร์บลอนด์สว่างมาให้ดูนะคะ ใกล้มีความใกล้เคียงกันนะคะ มีความมีม่วง มีทองอยู่นะคะ อันนี้มีเทานะคะ มีความเป็นเทาอยู่ อันนี้มีความเป็น pearl นะคะ เป็นสีออกบลอนด์มากกว่านั่นเองนะคะ เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้นี่ เห็นไหม ถ้าเกิดเลือกสีนี้ลงมาที่ผมของคนเอเชียจะได้สีส้มมากกว่านะคะ จะมีความเหลือบเหลือง แต่ถ้าเลือกสีนี้ความเป็นเทาจะไปฆ่าเม็ดสีส้มก็จะได้สีเหลืองหรือว่าสีเหลืองส้มน้อยกว่านั่นเองนะคะ นี่คือเม็ดสีที่เราอยากจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้คุณผู้ชมดูเผื่อว่าใครอยากจะทำสีผมเองแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกสีอะไรดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่สไตล์อยากจะเอามาแชร์ต่อมาบอกต่อนั่นเองนะคะ สองสีนี้ก็เป็นสีระดับเก้าที่มีโทนสีที่ต่างกันนะคะ โอเค แล้วก็มี เก้าหนึ่งสาม เราพูดไปแล้วเนาะเมื่อกี้ แล้วเราก็มี เก้าเก้า เก้าสามสาม อันนี้ก็คือ แบบทอง <laughs> แบบทองมากๆนะคะ ในความรู้สึกนี่ ถ้าเราพับแบบนี้เราจะเห็นความเป็นโกลเป็นทองเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บลอนด์สว่างมากนะคะ แล้วก็ประกายทองนะคะ บลอนด์ทอง โอเค ทีเนี้ยเราจะเห็นความชัดระหว่าง เก้าหนึ่ง กับ เก้าสามสาม ว่าความเป็นทองกับความเป็นอาร์ชเขาต่างกันมากนะคะ นี่เราดูอันนี้คือเป็นอาร์ชนะคะ ส่วนอันนี้คือเป็นทอง นะคะ ถ้ามาดูใกล้ๆ ถ้าพับสีมาใกล้ๆ เห็นไหมคะ แบบนี้ให้ดูกันชัดๆนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแนว ถ้าเอามาอยู่ด้วยกัน นะคะ ก็จะเป็นแนวทองไปเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบคาราเมลหรือว่าเป็นพวก sand พวกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำแล้วทำให้หน้าดูสว่างได้นะคะ อันนี้ทำให้หน้า bright ขึ้นนะคะ โทนนี้ ส่วนโทนนี้ก็จะเป็น cool tone ก็สามารถที่จะทำได้ ตอนนี้สีนี้ค่อนข้างที่จะฮิตในปี สองพันยี่สิบ นะคะ โอเค วันนี้ก็จะพูดถึงสีระดับที่ เก้า เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวสตาร์จะเอา พวกสีที่เมื่อกี้พูดไว้เนาะ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับคลิปนี้สตาร์ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสีผมเส้นผมในคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกับสตาร์ใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาพูดถึงเรื่องการปิดผมขาวให้ ให้ติดทนติดแน่นยิ่งขึ้นนะคะ ว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครมีผมขาวเดี๋ยวตามไปดูในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สตาร์ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันค่ะ